เดินทางไปนาแต่เช้า ย่างไปนาจ้า ฮอดนาแล้วก็ทำภารกิจเจ้าของให้เสร็จสรรพเรียบร้อย เก็บบักหุ่งไปตำล่ะจ้า 3 โมงเช้าเข้าบ้าน ไปตั้งแต่เช้า เก็บผักเก็บอิหยังเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ยายแต๋วก็เข้าบ้านแล้ว ยายแดงก็เลยได้บักหุ่ง แบกบันไดไปตั้งแต่บ้านพุ้นล่ะ ไปเก็บบักหุ่ง เอามะละกอมาตำกินตอนเที่ยง แต่คงสิบ่ได้กินตอนนี้ เอาย้อนใส่กล้องแหน่จักหน่อย เมื่อยหลายก็ได้ ยายแต๋วฮ้ายให้เด้น่ะ ยายแดงก็เลยไปก่อน ย่างเข้าบ้าน ทางที่เคยท่องเคยเที่ยวย่างจนเป็นฮ่องเบิด อันนี้ก็คือชายป่าตีนบ้านเด้นี่ เอาย่างฮอดท้ายหมู่บ้านแล้ว ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อจ้า เข้าไปบ้านแล้วสิอยากอายคน ย่างเว้าอยู่ผู้เดียว สวัสดีเด้อจ้า